กลิ่นขนมกวนหอมกรุ่นจากกระทะใบโต เป็นสัญลักษณ์ของงานบุญถวายกระจาด ชุมชนบ้านบางจาน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ชื่อขนมสมกับที่มีเพียงปีละครั้ง เพราะตั้งว่าขนมงานปี มีวัตถุดิบหลักเป็นถั่วเหลืองซีกแช่น้ำ1คืน คั่วและป่นละเอียด กวนกับกะทิ แบะแซ น้ำตาลมะพร้าว ใช้ไฟกลางๆประมาณครึ่งชั่วโมง พอได้ก้อนถั่วที่เหนียวพอปั้นได้
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เรากวนถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการปั้นค่ะ ซึ่งก็ควรที่จะต้องปั้นตั้งแต่ตอนที่ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ปั้นเป็นรูปต่างๆ ได้ง่าย และอย่างที่เห็นนะคะว่าเนี่ยเราปั้นกันเป็นหลายรูปมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างมือใหม่แบบพิมพ์เนี่ยก็ปั้นเป็นรูปที่ง่ายที่สุดค่ะ อย่างยาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นรูปไข่ปลา แต่ถ้าอย่างมืออาชีพแบบแม่นะคะก็สามารถปั้นเป็นรูปที่ยากขึ้นกว่านี้ได้ อย่างอันนี้เป็นรูปอะไรคะแม่
กงเกวียน
กงเกวียน อย่างอันเนี้ยล่ะคะ
นะ อันนี้ห่วงตะวิน
ห่วงตะวินคล้ายๆเลข8เลยเนาะ
แม้วัตถุดิบของขนมงานปีจะไม่ต่างจากขนมถั่วกวนอื่นๆ แต่ความพิเศษอยู่ที่การปั้นค่ะ แต่ละบ้านมีรูปแบบเฉพาะ ที่นิยมคือการปั้นรูปสื่อถึงอาชีพดั้งเดิม เช่นบ้านของแม่ละเมียดรัตนมณี ที่สืบทอดสูตรการทำขนมงานปีมาจากคุณย่า ซึ่งทำเกษตรกันมาตั้งแต่อดีต จะปั้นขนมเป็นรูปอุปกรณ์การเกษตรและเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่ และยังมีการตั้งชื่อเรียกให้เป็นเอกลักษณ์เช่นรูปเชือกเลี้ยงวัวเรียกห่วงตะวิน รูปล้อเกวียนเรียกกงเกวียน และเมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะนำมาชุบกับแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียว ก่อนนำลงไปทอดในกระทะให้มีสีเหลืองทอง
สืบจากย่า คุณย่า แม่ของพ่อ เนี่ยเขาก็ฝึกไว้ให้ ทำให้ดู แล้วก็ทำได้เขาบอกว่า ต้องทำเพราะว่า โบราณก็ทำกันมาแบบนี้เริ่มก็ ใช้ถั่วคั่ว คั่วแล้วเสร็จแล้วก็มาปั่น ปั่นแล้วก็กวน เนี่ยเอามาปั้นเนี่ยเขาทำมาแล้วก็ทำไป <laughs> วิถีชีวิตของคนบางจาน คนบางจานเขาก็ทำแบบนี้กันนั่นแหละ
ส่วนใหญ่จะเป็นวิถีชีวิตค่ะ เขาประสบพบเจออะไรมา เช่น อย่างกุญแจ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีทุกบ้านถูกไหมคะ กุญแจ กำไลมือ กำไลเท้า วงแหวน ก็เป็นเครื่องประดับของผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย พวกเคียว ค้องแค้ง เคียว อะไรพวกนี้ ก็คือ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะ สะท้อนการประกอบอาชีพของเขาอะค่ะ คือเขาเป็นอาชีพเกษตรกรรมถูกไหมคะ แล้วก็พวกเชือกคล้องวัว พวก อะไรก็ตาม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นอกจากขนมงานปีที่เป็นหนึ่งในพระเอกของงานแล้ว สิ่งที่ต้องมีในกระจาดยังมีผลไม้ ปูทะเล แมงดา และเครื่องปรุงคู่ครัวอีกหลายอย่าง เช่นพริก กระเทียม กะปิ หรือแม้แต่ข้าวสาร เพราะชาวบ้านบางจานมีความเชื่อว่าถ้าถวายสิ่งใดไป ก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาในจำนวนที่มากขึ้น ซึ่งมาถึงวันขึ้น8ค่ำเดือน8ชาวบ้านบางจานก็จะนำของทุกอย่างจัดลงกระจาดที่แต่ละบ้านออกแบบโดยเน้นให้สีสันสดใสนำไปตั้งเรียงกันบนถนนช่วงระหว่างวัดโพไทยมณีและวัดปากน้ำแล้วจึงถวายให้พระที่นิมนต์มา
ก็กระจาดก็ มากน้อยลงตาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเป็นที่ความพร้อมของแต่ละบ้านด้วยเพราะว่าการจัดงานกระจาดครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะก็จะใช้เงินในการซื้อของมาอะไรอย่างเงี้ยเอามารวมกันข้าวของก็มันก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าน่าจะเกี่ยวเนื่องกับพวกสภาวะเศรษฐกิจด้วยของอะค่ะทุกอย่างอะมันก็จะเป็นความเชื่อของเขาเหมือนเป็นวิถีชีวิตของเขาอะค่ะเหมือนกับว่าถ้าทำสิ่งเนี้ยแล้วจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นจะร่ำรวยขึ้นจะปลอดภัยแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ไม่เพียงเป็นงานบุญใหญ่ของชุมชนที่สืบทอดกันมานานกว่า100 ปี หากงานถวายกระจาดยังเป็นงานเชื่อมสัมพันธ์ของคนในชุมชนที่จะได้มาพบปะถามไถ่ทุกสุขกัน ขณะที่ญาติพี่น้องของแต่ละครอบครัวก็จะได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง เพื่อช่วยกันทำกระจาดและขนมงานปี ส่งต่อสูตรการทำขนมท้องถิ่นคู่ชุมชนบางจานจากรุ่นสู่รุ่น วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน